ทรงหลงกามและหลุดจากกาม แปลจากพระไตรปิฎกบาลีฉบับสยามรัฐ เล่มที่ 12 หน้าที่ 180 ข้อที่ 211 มหานามะ ครั้งก่อนแต่การตรัสรู้ เมื่อเรายังไม่ได้ตรัสรู้ ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ แม้เป็นผู้มีสติระลึกได้ว่า กามทั้งหลายมีรสที่น่ายินดีน้อย มีทุกข์มาก มีความคับแค้นมาก โทษอันแรงหลายมีอยู่ในกามนั้นอย่างยิ่งก็ดี แต่เรานั้นยังไม่ได้บรรลุสุขอันเกิดแต่ปีติ หรือธรรมอื่นที่สงบยิ่งไปกว่าปีติสุขนั้น นอกจากได้เสวยแต่กามและอกุศลธรรมอย่างเดียว เราจึงเป็นผู้หมุนกลับจากกามไม่ได้ ไม่รู้อย่างแจ่มแจ้งในกามทั้งหลายอยู่เพียงนั้น มหานามะ เมื่อใดเป็นอันว่าเราได้เห็นข้อนี้อย่างดีด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงว่า กามทั้งหลายมีรสที่น่ายินดีน้อย มีทุกข์มาก มีความคับแค้นมาก โทษอันแรงหลายมีอยู่ในกามนั้นอย่างยิ่งแล้ว <coughs> และเราก็เว้นจากกาม เว้นจากอกุศลธรรม บรรลุปีติและสุข และกุศลอื่นที่สงบกว่านั้น เมื่อนั้นเราก็เป็นผู้ไม่หมุนกลับมาสู่กามทั้งหลาย รู้จักกามทั้งหลายอย่างแจ่มแจ้งได้ ความรู้สึกที่ถึงกับทำให้ออกผนวช แปลจากพระไตรปิฎกบาลีฉบับสยามรัฐ เล่มที่ 12 หน้าที่ 316 ถึง 317 ข้อที่ 316 ภิกขุทั้งหลาย ในโลกนี้ ครั้งก่อนแต่การตรัสรู้ เมื่อเรายังไม่ได้ตรัสรู้ ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ ตนเองมีความเกิดเป็นธรรมดาอยู่แล้ว ก็ยังมัวหลงแสวงหา สิ่งที่มีความเกิดเป็นธรรมดาอยู่นั่นเอง ตนเองมีความแก่เป็นธรรมดาอยู่แล้ว ก็ยังมัวหลงแสวงหา สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาอยู่นั่นเอง ตนเองมีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาอยู่แล้ว ก็ยังมัวหลงแสวงหา สิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาอยู่นั่นเอง ตนเองมีความตายเป็นธรรมดาอยู่แล้ว ก็ยังมัวหลงแสวงหา สิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาอยู่นั่นเอง ตนเองมีความโศกเป็นธรรมดาอยู่แล้ว ก็ยังมัวหลงแสวงหาสิ่งที่มีความโศกเป็นธรรมดาอยู่นั่นเอง ตนเองมีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดาอยู่แล้ว ก็ยังมัวหลงแสวงหาสิ่งที่มีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดาอยู่นั่นเองอีก ภิกขุทั้งหลาย ก็อะไรเล่าเป็นสิ่งที่มีความเกิดเป็นธรรมดา มีความแก่เป็นธรรมดา มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา มีความตายเป็นธรรมดา มีความโศกเป็นธรรมดา มีความเศร้าหมองโดยรอบด้าน เป็นที่สุดเป็นธรรมดา ภิกขุทั้งหลาย บุตรและภรรยา มีความเกิดเป็นธรรมดา มีความแก่เป็นธรรมดา มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา มีความตายเป็นธรรมดา มีความโศกเป็นธรรมดา มีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดา แพะ แกะ ไก่ สุกร ช้าง โคม้าลา ทองและเงิน เป็นสิ่งที่มีความเกิดเป็นธรรมดา มีความแก่เป็นธรรมดา มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา มีความตายเป็นธรรมดา มีความโศกเป็นธรรมดา มีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดา สิ่งที่มนุษย์เข้าไปเทิดทูนไว้ เหล่านี้แหละที่ชื่อว่า เป็นสิ่งที่มีความเกิดเป็นธรรมดา มีความแก่เป็นธรรมดา มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา มีความตายเป็นธรรมดา มีความโศกเป็นธรรมดา มีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดา ซึ่งคนในโลกนี้พากันจมติดอยู่ พากันมัวเมาอยู่ พากันสยบอยู่ในสิ่งเหล่านี้ จึงทำให้ตนทั้งที่มีความเกิดเป็นธรรมดา มีความแก่เป็นธรรมดา มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา มีความตายเป็นธรรมดา มีความโศกเป็นธรรมดา มีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดาอยู่เองแล้ว ก็ยังมัวหลงแสวงหาสิ่งที่มีความเกิดเป็นธรรมดา มีความแก่เป็นธรรมดา มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา มีความตายเป็นธรรมดา มีความโศกเป็นธรรมดา มีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดาอยู่นั่นเองอีก ภิกขุทั้งหลาย ความคิดอันนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า ทำไมหนอ เราซึ่งมีความเกิดเป็นธรรมดา มีความแก่เป็นธรรมดา มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา มีความตายเป็นธรรมดา มีความโศกเป็นธรรมดา มีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดาอยู่เองแล้ว จะต้องไปมัวแสวงหาสิ่งที่มีความเกิดเป็นธรรมดา มีความแก่เป็นธรรมดา มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา มีความตายเป็นธรรมดา มีความโศกเป็นธรรมดา มีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดาอยู่อีก ฉะไหนหนอ เราผู้มีความเกิดเป็นธรรมดา มีความแก่เป็นธรรมดา มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา มีความตายเป็นธรรมดา มีความโศกเป็นธรรมดา มีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดาอยู่เองแล้ว ครั้นได้รู้สึกถึงโทษอันต่ำทรามของการมีความเกิดเป็นธรรมดา มีความแก่เป็นธรรมดา มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา มีความตายเป็นธรรมดา มีความโศกเป็นธรรมดา มีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดานี้แล้ว เราพึงแสวงหานิพพาน อันไม่มีความเกิด ไม่มีความแก่ ไม่มีความเจ็บไข้ ไม่มีความตาย ไม่มีความโศก ไม่มีความเศร้าหมองโดยรอบด้าน อันเป็นธรรมที่เกษมจากเครื่องร้อยลัด ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าเถิด ภิกขุทั้งหลาย เหล่านั้นโดยสมัยอื่นอีก ยังหนุ่มเที่ยว เกศายังดำจัด บริบูรณ์ด้วยความหนุ่มที่กำลังเจริญ ยังอยู่ในปฐมวัย เมื่อมารดาบิดาไม่ปรารถนาด้วย กำลังพากันร้องไห้น้ำตานองหน้าอยู่ เราได้ปลงผมและหนวดของผ้าย้อมฝาดออกจากเรือน บวชเป็นผู้ไม่มีเรือนแล้ว ในพระไตรปิฎก เล่มที่ 13 หน้าที่ 669 ข้อที่ 738 มีตัดไว้สรุปแต่สั้นๆว่า ภารทวาชะ ในโลกนี้ ครั้งก่อนแต่การตรัสรู้ เมื่อเรายังไม่ได้ตรัสรู้ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ ความคิดนี้เกิดมีแก่เราว่า ฆราวาสคับแคบ เป็นทางมาแห่งธุลี ส่วนบรรพชาเป็นโอกาสว่าง ผู้อยู่ครองเรือนจะประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์โดยส่วนเดียว เหมือนสังที่เขาขัดดีแล้ว โดยง่ายนั้นไม่ได้ ถ้าไฉน เราพึงปลงผมและหนวดของผ้าย้อมฝาดออกจากเรือน บวชเป็นผู้ไม่มีประโยชน์เกี่ยวข้องด้วยเรือนเถิด ดังนี้ ภารทวาชะ เหล่านั้นโดยสมัยอื่นอีก ยังหนุ่มเที่ยว เกศายังดำจัด บริบูรณ์ด้วยความหนุ่มที่กำลังเจริญ ยังอยู่ในปฐมวัย เมื่อมารดาบิดาไม่ปรารถนาด้วย กำลังพากันร้องไห้น้ำตานองหน้าอยู่ เราได้ปลงผมและหนวดของผ้าย้อมฝาดออกจากเรือน บวชเป็นผู้ไม่มีเรือนแล้ว หมายเหตุ บุตรภรรยาทาสหญิงทาสชาย แพะแกะไก่สุกรช้างโคม้าลา ทองและเงิน เป็นสิ่งที่มนุษย์ในยุคนั้นเทิดทูนเอาไว้ ส่วนในสมัยนี้ อะไรเป็นสิ่งที่มนุษย์ทั้งหลายเทิดทูนเอาไว้ ก็สามารถเทียบเคียงเอาได้
อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และใครยังไม่ได้กดติดตาม โปรดกดติดตามด้วยนะจ๊ะ